ฟังด่วนเปิดโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุดอนาคต ลุยบอลโลกครั้งหน้าน่าสนใจมาก ด้านธีราทรสถิติท็อปเอเชีย ส่วนช้างศึกคอนเฟิร์มเตรียมอุ่นเครื่องทีม ranking สูงกว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุย รวมไปถึงนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้นะครับยังคงอยู่ในเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปต่อในบอลโลกครั้งนี้ก็สร้างความเสียใจให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทย แต่ตอนนี้เราก็ต้อง move on นะครับอิชิอิถึงเวลาเดินหน้าทำทีมต่อนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง FIFA Day นะครับ ในช่วงปลายปี ไหนจะมีคัดบอลเอเชียนคัพในช่วงต้นปีหน้า ซึ่งเราจะต้องไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้ แล้วก็ชิงแชมป์อาเซียนรายการต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งเนี่ยแหละครับถึงเวลาอิชิอิได้ลองตัวผู้เล่นได้สร้างนักเตะใหม่ๆขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมรอดูได้เลย แต่ล่าสุดเนี่ยมันมีสถิติหนึ่งที่ต้องยอมแล้วว่าเอาจริงๆคุณภาพนักฟุตบอลไทยเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับ เพราะว่าล่าสุดเป็นออปต้าเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยครับคุณผู้ชม เป็นนักเตะที่สร้างโอกาสมากที่สุดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่ผ่านมาเป็นอันดับ 3 ครับคุณผู้ชม อันดับ1เนี่ยคืออัพคามอาฟิฟของกาตาร์สร้างโอกาสไป 18 ครั้ง อันดับ 2 เป็นอีคังอิน 14 ครั้ง ส่วนอันดับ 3 เป็นพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับที่ 12 ครั้ง คือคุณภาพของพี่อุ้มเนี่ยยังคงเล่นเอเชียได้สบาย แล้วก็มีอันดับ 4 เนี่ยคือเจ้าแบงค์สุพรรณเหมือนตากับเคกกูดวินทำไป 11 ครั้ง เห็นได้ชัดว่าสถิติ นักเตะทีมชาติไทยก็เป็นท็อปเอเชียนะ ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม แต่หลังจากนี้เราต้องหาแนวทาง แล้วก็วิธีการเล่นรวมถึงการสร้างทีมใหม่ๆขึ้นมา เพราะคุณภาพนักฟุตบอลไทยถ้าเราเดินไปถูกทาง ดีครับคุณผู้ชมสู้กับเอเชียได้มัน แล้วก็เป็นควันหลงหลังจากที่เราไม่ได้ไปต่อในบอลโลกหนนี้เท่ากับว่าเราก็ต้องมาหาทีมอุ่นเครื่อง FIFA Day นะครับในช่วงเดือนกันยายน ตุลาคม แล้วก็พฤศจิกายน ซึ่งต้องยอมแล้วว่าเป็นการหาทีมอุ่นเครื่องที่ไม่ง่ายนะครับ เพราะทีมระดับท็อปเนี่ยเขาก็ไป เล่นในรอบ 18 ทีมคัดบอลโลกโซนเอเชียกันหมดนะครับคุณผู้ชม รวมไปถึงถ้าจะเอาทีมจาก ยุโรปหรือทีมอื่นๆเนี่ยเขาก็ติดภารกิจกันเยอะแยะมากมาย ล่าสุดนะครับเป็นบอลไทยสแตนนะครับออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่ตกรอบไม่ได้ไปต่อในบอลโลกเนี่ย ทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกแล้วก็ทีมงานได้มีการกำหนดไว้ว่าคู่แข่งที่จะเชิญมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยหลังจากนี้จะต้องมีอันดับโลกที่สูงกว่าทีมชาติไทยที่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 101 ของโลกและกำลังจะก้าวไปเป็นอันดับที่ 99 ของโลกจากการประกาศแรงกิ้งฟีฟ่าในครั้งที่กำลังจะมาถึงนะครับ หากหาไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็จะเชิญทีมที่มีอันดับโลกต่ำกว่าแต่มีความใกล้เคียงกับไทยมากที่สุดในเรื่องของคุณภาพและหากจะต้องเสียเงินในการเชิญทีมที่อันดับโลกสูงกว่ามากๆก็ต้องยอมเพื่อให้นักเตะมีโอกาสได้เจอทีมใหญ่ๆอันนี้เป็นรายงานนะครับส่วนทีมถ้าเกิดในเอเชียที่เราจะอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยผมไปไล่รายชื่อมาว่าทีมที่ คุณภาพพอที่จะสร้างประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยได้เนี่ยทีมแรกคือซีเรียนะครับ ทาจิกิสถาน เลบานอน เติร์กเมนิสถานอัฟกานิสถานเยเมนแล้วก็จะมีทีมในอย่างอินเดียเวียดนาม ประมาณนี้แหละที่รู้สึกว่าอุ่นเครื่องแล้วจะได้ประโยชน์นะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นทีมระดับอาเซียนแล้วก็เป็นพวกมาลดีฟไต้หวันเมียนมาซึ่งมันก็โหห่างกับเราจนเกินไปผมคิดว่าอุ่นเครื่องครั้งต่อไปก็จะเป็นทีมประมาณนี้แหละผมเชื่อว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ต้องไปดิวให้ไวที่สุดนะครับคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวทีมพวกนี้มันจะไปหาทีมอุ่นเครื่องกับทีมอื่นเนี่ยแหละทีมที่พอจะอุ่นเครื่องและไทยได้ประโยชน์ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่างที่บอกว่าการไม่ได้ไปต่อในบอลโลก รอบต่อไปเนี่ยมันส่งผล แต่สุดท้ายก็ต้อง move on เดินหน้าต่อนะครับเพื่อที่จะ สร้างทีมเจนใหม่ แล้วก็เตรียมทีมลุยชิงแชมป์อาเซียนรวมถึงคัดบอลเอเชียนคัพช่วงต้นปีหน้านะครับ จากนั้นเนี่ยไปดูนี้หน่อยสกู๊ปนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมทางสยามสปอร์ตต้นสังกัดที่ทำงานของผมเนี่ยเขาก็มาคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยในการไปลุยคัดบอลโลกอีกครั้งช่วง 4 ถึง 5 ปีข้างหน้า ว่าจะมีใครเป็นกำลังหลักและคนคนนั้นอายุเท่าไหร่ซึ่งถือว่าน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคัดบอลโลกหนหน้าเนี่ยพวกนักเตะที่เป็นตัวเก๋าอย่างพี่อุ้มพี่เจพี่มุ้ยพี่ตังเนี่ยโหพวกเขาจะต้อง36 37 38ซึ่ง ก็เยอะและตอนนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเขาอ่ะยังคงเล่นฟุตบอลอยู่หรือเปล่าหรือไม่แน่อาจจะ retire กันก่อนก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมองหาคนใหม่ๆที่จะเข้ามาก็มีการจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงที่น่าสนใจครับคุณผู้ชม เอานะครับบอลโลกหนหน้าเนี่ยเขาก็มองว่าประตูเนี่ยยังคงเป็นปฏิวัติคำไหม ปฏิวัติคำไหมตอนนั้นเนี่ยก็จะอายุ 34 ซึ่ง 34 กับตำแหน่งผู้รักษาประตูยังไปได้นะครับ แล้วเชื่อว่าเป็น 34 ที่โหน่าจะแข็งแกร่งมากขึ้นสำหรับปฏิวัติคำไหม ส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยสยามสปอร์ตมองว่าเปลี่ยนใหม่หมด เพราะ ที่ปัจจุบันที่ใช้งานอยู่เนี่ยอายุก็เยอะแหละ ก็ถ้าเกิดบอลโลกข้างหน้าก็ 34 35 up อะทั้งสุพรรณทองสง เอเลียสดอเลาะ และเขาก็ไม่ได้มองว่ากฤษดากาแมนยืนเซนเตอร์นะครับเขาจึงเลือกเซนเตอร์เนี่ยเป็นทรงวุฒิไข้ควรกับโจนาธานเข็มดีครับคุณผู้ชม จนถึงตอนนั้นเขาทั้งคู่เนี่ยอยู่ในวัยที่กำลังเล่นฟุตบอล ได้ peak ได้เลยนะครับ25 26ไอ้คู่เซนเตอร์นี้น่าดูนะคนหนึ่งสูงอีกคนหนึ่งได้เรื่องของการเข้าบอลแล้วก็ passion แล้วผมคิดว่า2คนนั้นกว่าจะถึงวันนั้นน่ะคงโตขึ้น กว่าเดิมแน่นอน ส่วนแบ็คขวาเนี่ยนิโคลัสมิเคลสันยังคงเล่นได้อยู่นะครับแต่ก็อายุเริ่มเยอะขึ้นแต่ก็จะอยู่ในช่วง peak ของนักฟุตบอลครับสำหรับนิโก้ส่วนซ้ายเนี่ยเขามองไปที่เอริกคาวครับคุณผู้ชมถ้าดึงมาได้เนี่ยเอริกคาวในวัยนั้นก็จะสู่ช่วงเวลาที่ peak เหมือนกันนะครับ แผง back four เนี่ยน่าสนใจนะครับ ทรงวุฒิโจนาธาน26 27ใช่ไหมมิเคลสัน29เอริกคาวตอนนั้นก็25 26เฮ้ยก็ถือว่าวัยกำลังดีเลยนะขณะที่ทางฝั่งของ ตรงกลางเนี่ย คนที่จะนำทัพทีมชาติไทยเขามองว่าคือเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับคุณผู้ชม ตอนนั้นเจ้ากันก็จะมีอายุ29ปี ก็น่าจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้แบบ สมบูรณ์แบบแข็งแกร่งอยู่ในจุดที่พีคหลังจากเจอการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมสำหรับน้องกันธนวัฒน์ ส่วนอีกหนึ่งคนก็จะเป็นสายเลือดใหม่และเจนใหม่คือคาคณะคำยกคาคณะปัจจุบันเนี่ยโดดเด่นกับเมืองทองอย่างมากนะครับคุณผู้ชมเล่นได้ดีมาก แล้วคาคณะในอีก 4-5 ปีข้างหน้าน่าจะเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยได้ก็จะเป็นอายุ 25 ปีนี่คือเจนใหม่ของจริงนะคาคณะคำยก นอกจากนี้นะครับแนวรุก 4 คนเนี่ยจัดหนักคือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา เอกนิษฐ์ปัญญาจนถึงตอนนั้นก็จะมีอายุประมาณ 28-29 ก็อยู่ในช่วงพีคของนักฟุตบอลครับคุณผู้ชมและประสบการณ์ที่เขาเก็บเกี่ยวมาได้ จนถึงตอนนั้นผมเชื่อว่าเจ้าบุ๊ก ก็น่าจะช่วย เกมรุกทีมชาติไทยได้ ไม่รู้แหละว่าจะค้าแข้งเจลีกต่อหรืออยู่ไทยลีกแต่ที่แน่ๆเนี่ยเจ้าบุ๊กณตอนนั้นแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนเพราะเขามีประสบการณ์จากเจลีกมา ส่วนปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเป็นชุดเดิมเลยแต่เพิ่มเติมคือความเก่าเกมคือเจ้าแบงค์สุพรรณเหมือนตาตอนนั้นก็จะอายุ26ย่าง27ส่วนเจ้าเช็คเนี่ยน่าจะเป็นกัปตันทีมครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเจ้าเช็คจะอายุ31ปีนะ เช็คก็อายุเยอะเหมือนกันนะถึงบอลโลกครั้งหน้าเพราะตอนนี้เช็คก็ไม่ได้เด็กแล้วนะก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นน่ะแต่ก็น่าจะประคองรุ่นน้องได้ส่วนกองหน้าเนี่ยจูดเบลครับคุณผู้ชม จูดเบลก็จะมีอายุ 24 25 เฮ้ยเซตนี้บอลโลกครั้งหน้ามันอยู่นะ ตัวเก่าๆที่ประคองเนี่ยก็จะมีเช็คสุประโชคสารชาติแล้วก็มีปรเมศอาจวิไล สุประชัยใจเด็ดที่จะเป็นตัวเก่านะตอนนั้นเพราะพวกนั้นจะอายุใกล้30นะทั้งสุประชัยปรเมศสุประโชคเจริญศักดิ์วงกรกฤษดากาแมนก็จะอายุประมาณนั้น เป็นไงนี่เป็นสยามสปอร์ตแล้วต้องซุยคาดการณ์กันมาคุณผู้ชมก็ลองคาดการณ์กันได้นะลองคิดชุดในอนาคตผมว่าคุยเรื่องนี้สนุกดีว่าจะใช้ใครบ้างแต่สิ่งที่สำคัญคุณผู้ชม นี่เลยคือการบ้านใหญ่ของทีมชาติไทยเว้ยคุณเห็นไหมว่า11ตัวจริงใน 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ย หลายๆคนอายุเกือบ30นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเรามองไปต่ออีก step หนึ่งอ่ะเราก็ควรสร้าง gen คณะคำยกขึ้นมาได้แหละ gen คณะคำนกเนี่ยสำคัญเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะใช้งานในบอลโลกต่อได้อย่างน้อยอีก2ครั้งด้วยกัน 2-3 ครั้งเลยอย่างเจนสุประโชคธนวัฒน์มิเคลสันเอกนิษฐ์ปรเมศสุประชัยเนี่ย ก็ได้อีกครั้งหนึ่งเต็มๆแล้วก็อีกครั้งหนึ่งยังต้องลุ้นเพราะถ้าเกิดผ่านในปี 2030 ไปอีกเนี่ยพวกเขาอย่างสุประโชคก็จะ35 36อ่ะเพราะฉะนั้นสำคัญเลยคือต้องมาสร้างเจนที่เป็น20เจนคณะคำยกเนี่ยไปหามา สร้างไว้เยอะที่สุดเพราะเขาจะใช้งานได้ อีก 2-3 ครั้ง อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ของต้องซุยที่มาพูดคุยกันนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้และอย่าลืมกดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ